สวัสดีค่ะ บอกต่อกับเปิ้ลไทยลิฟิก คลิปนี้จะนำเสนอเรื่องการหาตังค์หาเงินนะคะทำธุรกิจ hobby เล็กๆ น้อยๆนะคะ นี่นะคะที่เปิ้ลจะนำเสนอนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ Market and Fair นี่นะคะ ชื่อหนังสือจำเลยนะคะ Market and Fair มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ Newsagent ทั่วไปนะคะ ก็จะบอก detail ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับตลาดนัด อีเวนต์ ถ้าใครสนใจจะขายของนะคะ อาจจะเป็น weekend market หรือว่าเป็นเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ อยากจะขายของในนี้นะคะ มี information ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ค่าเช่าบูธหรือค่าเช่าเต็นท์เนี่ย ก็จะอยู่ระหว่าง แปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ถ้าขายอาหารก็จะแพงหน่อยนะคะ และการเช่าเต็นท์หรือว่าเช่าบูธเช่าสถานที่เนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นเป็นกลุ่มคนที่เขามาจับจองพื้นที่ แล้วเราก็ไปเช่าเขาต่อ หนังสือเล่มนี้จะมี information บอกทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่บางคนก็อาจจะไปที่ council ว่าเออสมมติไป council ที่ Bondi Junction ว่าฉันต้องการที่จะไป market หรืออีเวนต์นี่มีที่ไหนบ้าง council ก็จะบอกว่าตอนนี้มีอีเวนต์ที่นี่มี market ที่นี่ แล้วใครเป็นผู้ดูแล เราก็ไปติดต่อคนนั้น บางอีเวนต์บาง market พวกนี้นะคะ council ก็จะเป็นคนจัดการ แต่เล่มเนี้ยส่วนมากแล้วก็คือจะครอบคลุมทั่วทุกที่ใน Australia เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะไปเดินเล่นในตลาดนะคะ
ไทยลิฟิกข้าวแต๋นจำหน่ายที่ไทยทาวน์ ซิดนีย์ แคบบรามาตา ร้านช้าง ร้านกอไก่
การเช่าบูธเช่าเต็นท์นี่คือเราเช่าพื้นที่นะคะ แต่ว่าเต็นท์เนี่ยบางตลาดบางอีเวนต์บาง market เนี่ยเราต้องหาเต็นท์มาเองนะคะ แต่อย่างเทศกาลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงของ council เนี่ยบาง council เขาก็จะมีเต็นท์ให้เราเราเพียงแต่ยกของเข้าไป แต่บางที่บางตลาดหรือบางอีเวนต์เนี่ยเราต้องจัดแจงเต็นท์ของเราไปเอง แต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเปิ้ลจะพาไปดูว่าเต็นท์เนี่ยสามารถซื้อที่ไหน แล้วส่วนหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็มีมีบอกด้วยนะคะว่าเต็นท์สามารถซื้อได้ที่ไหนอุปกรณ์ในการทำ fair and market นะคะนี่บูธนี้ขายพวกขนมปังทั้งหลายนะคะร้านนี้ขาย toast นะคะ เขาบอกว่า two minutes waiting โอเค ร้านนี้ขายกาแฟนะคะ ขายผักนะคะ ขายทุกสิ่งอย่าง ใครจะขายอะไรก็มาขายนะคะ ของ second hand ก็มาขายได้นะคะ นี่เป็นของคนไทยนะคะ นี่ ชื่อภาวิตานะคะ ขายพวกโรทั้งหลาย กึ่งไทยกึ่งเวียดนามิส กัน
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ค้าแม่ค้า busy นะคะ ไม่มีเวลาคุยตายนี่เพิ่งมาปะกันนะเนี่ยอะขอชื่อหน่อยค่ะแม่ค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิวค่ะ
หมิว นี่อันนี้ทำอะไรเอ่ย
นี่ทำนาเทลล่ากล้วยแล้วก็ช็อกโกแลต
อ๋อนูเทลล่ากล้วยช็อกโกแลต นี่เป็นนักเรียนหรือเปล่าคะเนี่ยหน้าเยาว์วัยมากเลย
นักเรียนค่ะเพิ่งมาแค่สามเดือน
อุยตายละ อุยตายละไฟแรง เดี๋ยวว่างๆจะขอสัมภาษณ์ตัวส่วนตัวนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนตัว
Just banana and chocolate sauce.
นี่ charcoal crepe นะคะ สีดำ นี่เพิ่งกินสีดำครั้งแรกในชีวิต ข้างหลังนี้น้องคนไทยชื่อน้องมิวนะคะ เมื่อกี้ถามชื่อแล้วเขาเขาไม่มีเวลาบอก ชื่อมิวหรือนิวเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวสักวันต้องมาสัมภาษณ์ซะหน่อย นี่ เดี๋ยวลองชิม หืมกรอบนุ่ม ไม่นุ่ม ไม่ไม่นุ่มค่ะกรอบ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่บันนิงนะคะ เปิ้ลพามาดูเต็นท์นะคะ เต็นท์หรือเฉดบางคนก็เรียกเฉดบางคนก็เรียกเต็นท์นะคะ ราคาบางครั้งที่บันนิงเนี่ยอาจจะลดราคา แต่ถ้าไปซื้อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะถูกกว่า เราก็มาเทียบราคาดูว่าที่บันนิงกับที่อินเทอร์เน็ตอันไหนมันถูกกว่ากัน
มีทุก
section นะคะ จะซ่อมแซมบ้านนี้ทั้งบ้านแล้วก็มีแผนก garden ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินหาเต็นท์ก่อนค่ะ
เจอนะคะเต็นท์นี่นะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับไซส์นะคะ มีราคา แปดสิบ เหรียญถึง สองร้อย เหรียญนะคะนี่นะคะร่มกันแดดกันฝน ราคาก็อยู่ระหว่าง ห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ แล้วแต่คุณภาพ
นี่ก็คือสิ่งจำเป็นที่จะเปิด บูธหรือเปิดเต็นท์ตาม Market and Fair นะคะ มีหลายราคา นี่มีตั้งยี่สิบสาม สามสิบ เหรียญจนกระทั่งถึงร้อยเหรียญนะคะ นี่สำคัญเวลาฝนตก หรือไม่ก็สมมุติเวลาจะเข้าห้องน้ำเราอาจจะแบบว่าเอานี่ปิด ปิดเข้าของเราแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงใช้อะไร
ก็จะใช้หนีบผ้าใบเวลาฝนตก คือมันจะได้ใช้หรือหนีบเมนู คือมันจะได้ใช้ อันนี้ก็ถ้ามีด้วยก็ดีเนี่ย เขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่าแคมนะคะ มีหลายราคาตามไซส์ แต่เรียกว่าไม้หนีบยักษ์ นี่ก็คือตัวอย่าง trolley ทั้งหลายนะคะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่เอาไว้ขนของวางของซ้อนๆกันแล้วก็เข็น ทำให้ไม่หนัก นี่คือตัวอย่างแกลลอนที่เพื่อนจะให้ดูนะคะ แกลลอนเล็กใหญ่หรือแกลลอนนมก็ได้นะคะ เอาแกลลอนไปที่ตลาดนะคะ แล้วไปเติมน้ำเอาที่นู่นเพราะแล้วก็ไปห้อยเต็นท์ เพราะว่าบางครั้งเวลาลมแรงเนี่ย เต็นท์มันจะปลิว เราก็เอาเนี่ยติดตัวไปมันเบาแล้วไปเติมน้ำที่เต็นท์ แล้วก็ห้อยไม่ให้เต็นท์มันปลิวเวลาลมมานะคะ
นี่ก็คือตัวอย่าง hook นะคะ มันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ อันนี้เอาไว้ห้อยแกลลอนสำหรับเปิ้ลนะคะ เปิ้ลจะใช้ห้อยแกลลอนน้ำไม่ให้เต็นท์มันปลิว ส่วนแกลลอนน้ำที่เปิ้ลบอกเนี่ย พอเราเก็บเต็นท์แล้วก็เทน้ำทิ้งเวลาขนของกลับบ้านจะได้ไม่หนัก
ค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่จะขายของตลาดนัดนะคะ ขอให้รวยนะคะ รวยเงินอย่างเดียวไม่พอรวยสุขรวยสุขภาพด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะ bye ค่ะ
ไทลิฟิกข้าวแตนจำหน่ายที่ไทยทาวน์ซิดนีย์ แคปบรามาตา ร้านช้าง ร้านกอไก่